เพื่อนครับมีเกาะให้ฉันไหมครับไม่มีโอ้ย หุยศัตรูนี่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 ฮึบเออเอาดิเหมือนกูไอเวนโวยโซเทียนวันนี้วันตายของเจ้าเอาละมาร์คดึงชีบจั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 บนี่ขอสองตัวเน้นๆขอสองตัวเน้นๆส่วนละคางก็ไม่ช่วยอะไรว้าอะไรว้า สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับครั้งนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Naraka Bladepoint นั่นเองยูฮูก็เป็นเกมแนว Battle Royale สไตล์จอมยุทธนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนว่าเกมนี้กำลังมาแรงเลยก็เป็นเหมือนหนังจอมยุทธที่เราดูในหนังนั่นแหละประมาณนะหนังจีนอะไรเงี้ยเหตุผลที่ผมซื้อมาเล่นนะไม่ใช่เพราะว่าการต่อสู้ที่ดูสมจริงหรือการต่อสู้ที่น่าสนใจอะไรฮะเพราะว่าโอ้ my god ผมสาบานมาเลยผมไม่ได้ดูหน้าอกสาบานจริงๆไม่อยากผมสาบานนะฮะเนี่ยสาบานแล้ว นะฮะผมสาบานเลยผมไม่ดูหน้าอก <laughs> โอเคนะฮะก็มีตัวละครที่แบบอุ้ยน่ารักมากเลยผม
Viper Ning.
ให้เลือกหลายตัวเลยนะฮะ
We win?
ก็มีไวเปอร์ห นิงนะครับผมแล้วก็
Viper Ning.
ช
Once a friend, always a friend.
ี มูริชยูริชอะไรของมันนะครับผมแปลไม่รู้แปลถูกหรือเปล่านะฮะแล้วก็มาทิรินะครับผมเห็นปะมีทากาจินะครับผมโหมีหลายตัวมากคือแบบว่าไม่ใช่แค่ตัวละครจะน่ารักนะครับผมทั้งระบบการเล่นก็แบบว่าเข้าใจไม่ยากนะผมผมเอาเป็นตัวที่แบบว่าต้นเกมเขาให้เราเล่นก่อนแล้วกันนะก็คือตัวไวเปอร์หนิงนะครับผมเป็นตัวละครตัวแรกที่เราจะได้เล่นนะฮะเกมนี้มีสามคนนะครับผมคือทีมเราจะมีอยู่แค่สามคนเท่านั้นไม่มีสี่นะฮะเฮ้ย ผมว่าผมเจอคนแบกแล้วว่ะเอาว่าเล่นไปยี่สิบสามแมตช์นะผม โอเค มาโอเคครับผมไปตามตามเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องตามนี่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 มีของเฮ้ยเกาะทองเอาว่ะมาถึงเราโชคดีมากเลยครับผมอันนี้มันจะได้ของทองครับเก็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 บไม่ไม่กูไม่ให้กูไม่ให้อย่าอย่าอย่ามาแย่งอย่างนี้ซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณสามสีนะผมคือสีอ่าสีขาวเงินนะครับผมแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีทองนะครับผมซึ่งมันจะเรียงลำดับกันไปเรื่อยๆนะครับเออมีสีม่วงด้วยนะครับผมสีที่ดีสุดก็คือสีเอ่อสีทองก็คือไอเทมที่ดีที่สุดเราต้องเก็บมานะครับผม ชุดเกราะก็จะมีเกราะทองดาบทองหอกทองอะไรเงี้ยปืนทองมีหมดครับผมไอเทมที่ต่ำที่สุดก็จะเป็นสีเงินนะฮะยังไงไอเงินเงินเนี่ยไอเป็นที่แบบว่าต่ำสุดนะครับผมคือจะกากๆนะฮะแต่ถ้าเป็นสีอ่าสีฟ้าอย่างนี้ก็จะเป็นของดีนะครับผมของดีที่ไม่ขิงดองนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายไปทีละอย่างแล้วกันผมเผื่อบางคนจะสงสัยนะฮะว่าไอเทมแต่ละอย่างนี่คืออะไรไอเทมชิ้นนี้นะผมเป็นไอเทมที่เราต้องแบบว่าเก็บไว้นะเพื่อเอาไว้ที่แบบซ่อมแซมอาวุธนะผมเพราะว่าอาวุธของเราเนี่ยจะมีเหมือนพลังชีวิตของมันนะฮะผมขอเรียกพลังชีวิตแล้วกันนะฮะมันจะแบบว่าถ้าเกิดเราต่อสู้กับคู่ต่อสู้อะไรประมาณนี้นะฮะ อาวุธของเรามันก็ เอช พี มันจะลดลงไปเรื่อยนะครับผมเราต้องใช้ไอของสิ่งนี้ในการแบบว่าซ่อมแซมอาวุธนั่นเองนะครับอ่านี่เกาะเกาะอันนี้คือเกาะ อ่า ไอเราจะมีเกาะนะครับผมไอเสื้อเมื่อกี้ที่เราเก็บมามันคือเกาะนะครับก็เหมือนกันถ้าเกิดเราเจอเสื้อสีทองก็คือเกาะชั้นดีตอนนี้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราก็ฟาร์มของไปก่อนไปครับผมลุย let's go ฮู้ฮู้ อ่าเกมนี้ถ้าตกจากที่สูงไม่เป็นไรนะผมไม่ตายนะครับโอเค เพื่อนครับมีเกาะให้ฉันไหมครับไม่มีโอ้ย หุย เดี๋ยว มีคนยิง ศัตรูนี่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 ฮึบเออเอาดิเหมือนกูไอเวนอ่าข้ามากับเพื่อนข้ามากับเจนแล้วมากับโบโบข้า โดนเพื่อน last shot เลยเวนเอ้ยกูได้นะนะไอ้เจ้านั้นมัน last ผมว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะ last มันบ้าง เจ้าเล่นผิดคนซะแล้วข้าแล้วฉายาว่านัก last ในตำนานน่าจะบอกให้ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยไอ้ลูกแดงๆนี่คือเป็นเอ่อ เอช พี แล้วนะผมเป็นเลือดเราเราสามารถกินเพื่อเพิ่มเลือดได้นะครับพยายามหาไอ้ที่เก็บนะผมที่มันเป็นสีทองนะผมเพราะเราจะได้ของดีแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บที่ตรงไหนที่มันเป็นสีเงินแล้วก็มันจะเป็นขิงดองทันทีเฮ้ยมีใครกล้าจะแหยมกับข้าอีกหรือเปล่าฮะมีใครอยากจะเป็นคนอีสานไหมฮะอยากจะแหยมหรือเปล่าไม่มีใครมาเลยเหรอ มีเหรอมีเหรอไหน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 อ๋อตีละครังอะโถ่เอ้ยตีบ้างตีบ้าง ตีละครังนี่มันจะได้ตังค์นะผมอ่ามันจะได้ตังค์สามารถซื้อ item ได้เฮ้ยเจอคนเอาละ ปั๊บ อึ๊บโอ้ยตาย เฮ้ยตรงนั้นมีตรงนั้นมีใช่ นั่นไงนั่นไง ยิงสลิงไปฮึบชึบไปโอ้โหย่าฮึบจ้าฮึบ โวยโซเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้าตายซะ ตายซะยา เอาละครับผมยิงสลิงไปฮึบนี่บินแบบรีวาย โอ้โห last shot หมดเลยอะ ทีมเราเก่งนะครับผม ผมฆ่าใครแทบไม่ทันเลยอะไอ้พวกนี้มันเร็วกว่า เฮ้ยนี่ไงมีศพว่ะ แสดงว่ามีการต่อสู้แถวนี้นี่ไงครับผม เอาแล้วแสดงว่าแถวนี้น่าจะมีคนเตรียมระวังให้ดีครับระวังไว้ให้ดีอ้าวนั่นไง อ้าเจอแล้วยิงสลิงไปเลยเดี๋ยวรอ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 เรามาขึ้นก่อนเรามาขึ้นก่อน ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยัง ขึ้นแล้วปุ๊บยิงสลิงไปวู้ฮู้เย่ ฮึบ ulti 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 โอ้โยฮึบ ulti เย่ โดดวิญญาณ ตายซะ เรียบร้อยตันตันแดกมึงเสียบสัตว์ตายเออโอ้โหเย่ ฮึบอะไรของพี่เราอะไรของคุณพี่ครับอืมผมมาเฮ้ยเยอะเยอะเยอะเดี๋ยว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 เฮ้ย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 โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ยเชี่ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยเออตาย <laughs> โอ้โหมันมาเยอะเกิน โอ้โอเคครับมาเอาใหม่เอาใหม่พยายามหาเกาะทองให้ได้เจอนะผมนี่นี่นี่อีกแล้วอีกแล้วแล้วมีป่ะเห็นป่ะ ไม่มีว่ะ แต่ได้เกาะเกาะฟ้ามาแทน โอเค
I call
ได้เกาะฟ้ามาตั้งแต่ต้นก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับมีใครอยู่แถวนี้ไหมเอ่ยเฮ้ยเจอแล้วอ้าวดูซิได้เกาะทองไหม
Fortunate.
ไม่ได้ว่ะข้างในนี้อาจจะมีคนอยู่ก็ได้ระวังไว้เว่ยโซเทียน วันนี้คือวันตายของเจ้าแล้วเจ้าอยู่ที่ไหนเจ้าจงออกมาให้ข้าได้ตัดหัวเจ้าซะดีๆเงียบกิ๊บ ไม่มีสายตอบรับจากหมายเลขท่านเรียกกรุณาตามงานด้วยค่ะ ทำงานกูไม่มีเลยฮะ เฮ้ยเจอแล้ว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 มีใครตามไหมไม่มีไม่มีงั้นไอ้นี่คนเดียวไอ้นี่อโลนไอ้นี่อโลน
Hydro.
เอาเลยฮึบตายอึ๊บไม่สับ สับ
Beauty under fire.
อุ้ยเอาละครังเหรอละครังก็ไม่ช่วยอะไรว้ายช่วยอะไรว้าย ว้ายแม่งเอ้ยตุย
Just remember,
โอ้โหธนูเลยครับผม
no good deed.
ธนูธนูโอเคล่องหนล่องหนล่องหนเราอยู่หมดล่องหนอยู่ยิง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 เออ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ยิงไปอุ้ยโอ้โหอุ้ยอู้อุ้ยเชี่ยอู้อู้ อู้พอยโดนบีบอ้าเออเรียบร้อยตายไอ้เหี้ยไม่มาสองตัว โอเคครับหลังจากที่ผมได้เล่นตัวนี้มา สองสาม รอบแล้วก็แพ้มา สองสาม รอบมันทำให้ผมได้ตรัสรู้อย่างหนึ่งว่า กูไม่ควรเล่นตัวนี้แล้วกูควรเปลี่ยนตัวอย่างแรงอย่างแรงเลยแหละ เอาใหม่ เลย
We don't stop.
เอาตัวอื่นดีกว่า
A choice is merely a question.
อื ม
And
เอานี่ดีกว่า
Eyes appear.
ยาโตอิเมะ
We will rid the world of this filth.
นี่ แค่โหนกหน้าใจก็กินขาดแล้วอะวู้ฮู้เย่ เอาละแบ็กเมจิเชียนไปหาของกันเถอะไม่ใช่แล้วคนละเกม <laughs> หอกไม่เอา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 หอกนี้ไม่เอาหอกนี้ทิ้งไปทิ้งไป เออเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวไว้ค่อยเจอของดีค่อยทิ้งนะเฮ้ยเกาะม่วงโอ้โหขอบคุณครับเย้ เฮ้ยเยดโด เอาว่าเจอเกาะม่วงแล้วครับผมเฮ้ยข้างบนข้างบนไรธนูธนูเยส ขอเลยครับเปิดเกมมาแล้วได้เกาะม่วงก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนกันเอ่ยเฮ้ยนี่ไงดาบคาตานะเอาเลย เอามาแทนนี่ดีกว่าเย้ เฮ้ยมีคนมานั่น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 มา มาเลยเอาลงน้ำเหรอได้เลยข้าชอบน้ำพอดีเลยข้าอยากเล่นน้ำกับเจ้าอยู่พอดีเลยเฮ้ยโอ้โหไม่ไงน้ำเอาไป มาเฟียไม่กลัวกูมาเป็นหมาหมู่ไอ้ส้นตีนตายเออเจ้าคิดผิดแล้วคือเจ้ามาคนเดียวไอ้น้องชาย ฮึบปีนขึ้นอึ๊บฮึบ ข้างบนมีของให้ข้าเก็บหรือเปล่าหรือมีใครอยากเป็นเหยื่อให้ข้าบ้าง
Material riches.
ไม่มีโอเค
How fortunate.
ดีมาก เมื่อแถวนี้จะน่าจะยังไม่มีคนมานะฮะดูจากสภาพแล้วเฮ้ยอ้าวขุมทองนี่ไงเจอแล้วมีเกาะทองไหมเอ่ย
Sterling equipment devoid of curses or demons.
ไม่มีมีแต่เกาะม่วงเอาเกาะม่วงใหม่มาแล้วกัน
A pleasant fluke.
โอเคครับสวยงาม เฮ้ยอ้าวว่าไง ฮึบ โอ้ยไม่ใช่ผิดทางแม่งเอ้ยมันอยู่ทางนู้น เฮ้ยอย่าอย่ารังแกเพื่อนฉันอย่ารังแกเพื่อนฉันไอ้เวน อืม
Fools die young.
อ่าให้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 เบอร์สองไปนะฮะเบอร์สองเอาเกาะไหมเอาเอาเกาะไปเอาเกาะไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันเย่เฮ้ยมีคนบวกมีการบวกกันเกิดขึ้นมาข้ามาแล้วฮึบ ไปครับลุย เอาละมาร์คดึงชีบจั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 บนี่หั่นหมูหั่นหมูบะช่อหั่นหมูบะช่อเอาว่าไงพี่ยิงอะไรเราฮะนี่ไม่ใช่พับจีเว้ยนี่มันเกมจอมยุทธ นากาตะคิโมตะอูกะฮัววู้ฮู้เย่ ขอแจมด้วยคนหน่อยขอแจมด้วยคนหน่อยฮึบ เอาละไปยิงอะไรของมึงฮะกูอยู่นี่ขอสองตัวเน้นๆขอสองตัวเน้นๆสวยงาม double kill วู้ฮู้เย่ เก็บมาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนทิ้งเราเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนทิ้งเราเลยอ่ะ อ่ะชิบ มากูเป็นหน่วยสำรวจมาปราบไททันแล้ว ไหนวะไหนไหนไอ้นี่ไอ้นี่ฮึบ มามึงเจอกูนี่
Attack our enemies,
ไอ้สัตว์มึงวันนี้ตายเฮ้ยเขาไม่ให้เจ้าได้ต่อโต้หรอก
or I shall make you regret it.
เอาหนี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 กูมีปืนนะกูมีปืนนะกูมีปืนนะไอ้สัตว์ ไปไหนแล้ววะเอาหายเฮ้ยมึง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 หนีแหมแหมมึงจะหนีไปไหนมานี่ฮึบ ตายซะเว้ยโซเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้าเย้ triple kill สวยงามครับ โอเค ไหนหมดยังหมดยัง ตรงนั้นตรงนั้นโอเค
But practice makes perfect.
ยิงสลิงไปฮึบจึ๊บเออข้ามาแล้วฮู้ฮู้ มาไหนไหนมันอยู่ไหนนี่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 ฮึบไปไหนแล้วเอ้าเฮ้ยมันหายไปไหนวะเอาอยู่นี่อยู่นี่โอเคตายซะเวยโซเทียนมามาแปลงร่างอะไรแหมโอ้โหไฟลุกท่วมตัวนะหนุ่มฮอตเหรอหนุ่มฮอตร้อนแรงจะไปไหนล่ะพ่อหนุ่มฮอตจ๋ามานี่สิจ๋ามาหา Black Magician Girl นี่มาฮึบมานี่ ไปเอ้ายังไม่ถึงโอ้โหมึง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 ผิวจังวะเฮ้ยมึงเป็นลิงไอ้เชี่ยชาติยังเป็นลิงโอ้ โหโคตรเร็วโคตรเร็วเร็วเฮ้ยเชี่ยเร็วจังวะ โอ้ไปนู่นแล้วอ่ะโอ้โห โคตร มึงกลัวกูรู้แล้วกูเชื่อแล้วมึงกลัว หนีดีกว่า มายิงใส่ฮึบมานี่เจ้ายักษ์ฮึบไป ไปไหนเจ้ายักษ์ไปไหนมึงจะหนีไปไหนมึงมานี่มาโอ้โหไอ้ไททันเยอะเฮ้ยอ่ะ ฮึบเออฟัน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 เออสวยงามสุดเจ๋งอ้าวเอาวันนี้อะไรของมึงเนี่ยโดดโดดมามึงโดดมาก็ตายติดจนตรอกมึงหมาจนตรอกขั้วตาคิวคิวหน่อย นะโปรยเสน่ห์ผู้ชายจะได้มาหลงไหลจะได้มาหมายปอง เอ้าอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยเบอร์หนึ่งมาอยู่คนเดียวอะเดี๋ยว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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนข้ามาแล้วไหวไหมเพื่อนโอเคอุ้ยเกือบไป โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย โอเคครับรอไปรอตรงนี้แหละนะฮะไม่ต้องไปไหนหรอก เพราะว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว นะครับ
A few moments later.
โอ้ยเสียงปืน เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ยิงกระต่ายกันเหรอกูก็ง่วง <laughs> ดึกแล้วนะก็เลยง่วงไปหน่อยเฮ้ยเหลือสิบสองคนเองอ่ะอ้าว ยังไม่ต้องกลัวแล้วโอเคฮึบอืม อ่าลุยมา ฮึบยิงสลิงปะสับเข้าไปมึงฮึบเออตายนั่นแหละสับเป็นชิ้นชิ้นชิ้นสับเป็นชิ้นชิ้นเดี๋ยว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 วู้ฮู้ยา โอ้วู้ฮู้เย่ ยิงรัวเลยนะเพื่อนๆยิงรัวเลยนะเพื่อนๆยิงสลิงโอ้ยโอ้โหโอ้ยิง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  เออตาย เจ้าผ่านแล้วเจ้าผ่านตั้งแต่ข้ามีเกาะทองแล้วเอ้ยเกาะง่วงแล้ว โอเค เหลือเก้าคน เสร็จสับอย่างไวเฮ้ยมาอีกไหน อยู่ไหน mark ที mark ที ตรงนั้นเหรออ้าวนั่นไงเจอแล้ว ไหนฮึบยิงสลิงเยียบ เอาละ ulti เลยมาฮึบเฮ้ย ulti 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 เร็วฮึบฟาดมันแหละโอเคฟาดอีก อุ้ยโอ้โหฟาดไปอีกนั่นแหละเฮ้ยโอ้โหแม่งเฮ้ยเออฟาดไปเฮียฟาดโดนไม่โดนไม่รู้กูฟาดไปก่อนพ่อสอนไว้ เฮ้ยยิงสลิงยิงสลิง โอ้ยโอ้โหโดนไอชิบหายกดอีรัวๆกดอีกดอีกดอีโอ้ยตาย ชิบหายโอ้ กูตายไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งเก่งยังวะโอ้โหเอาวะอย่างน้อยเราก็ได้ที่สองนะครับผม โอเคก็ก็ถือว่าโอเคแล้วพอแล้ว <laughs> ไม่เล่นต่อแล้ว โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเกม นากาตะนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระทืบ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 ไลค์ด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณที่มารับชมนะครับผมโอเคอย่างน้อยได้ที่สองก็ยังดีนะฮะไว้ในครั้งหน้าครั้งหน้าผมจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้ ติดตามดูกันได้เลยแล้วเจอกัน